กกตครับเขามีการสั่งให้นับคะแนนใหม่ครับโดยมีดังนี้ครับกรุงเทพมหานครสามเขตนะครับโดยแบบบัญชีรายชื่ออีกสามเขตครับชลบุรีแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งเขตแล้วก็แบบแบ่งเขตอีกหนึ่งเขตครับส่วนชุมพรเนี่ยแบบเขตหนึ่งแบบบัญชีรายชื่อสองครับจังหวัดตรังแบบแบ่งเขตสามบัญชีรายชื่อสามครับนครนายกแบบแบ่งเขตนะครับหนึ่งเขตครับ ส่วนประจวบคีรีขันธ์ครับ หนึ่งเขตครับสำหรับแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วก็อีกหกบัญชีรายชื่อครับจังหวัดแพร่หนึ่งเขตการเลือกตั้งครับ จังหวัดลพบุรีครับสำหรับแบ่งเขตเนี่ยหนึ่งจุดครับแล้วก็บัญชีรายชื่ออีกเจ็ด สมุทรสาครหนึ่งครับแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อหนึ่งสระบุรีสองครับแบบแบ่งเขตอย่างเดียวจังหวัดสุโขทัยแบบแบ่งเขตหนึ่งครับจังหวัดกาญจนบุรีแบบบัญชีรายชื่อสองหน่วย จังหวัดฉะเชิงเทราแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งหน่วยครับพังงาสองหน่วยครับ จังหวัดเพชรบุรีหนึ่งหน่วยครับแล้วก็หนองคายสองหน่วยรวมนะครับจำนวนหน่วยเลือกตั้งแบบแบ่งเขตที่จะมีการนับใหม่ทั้งหมดสิบหกหน่วยเลือกตั้งครับแล้วก็จำนวนหน่วยเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยสามสิบเอ็ดหน่วยเลือกตั้งครับที่จะมีการนับคะแนนใหม่